เสียชีวิตแล้ว ป้อมศุภชัย นักเขียนการ์ตูนขายหัวเราะ เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกเจ็ด ที่ผ่านมา เพจมะเดี่ยวสีหลานยายปริก ได้โพสต์แจ้งกำหนดการสวดพระอภิธรรมและฌาปนกิจป้อมศุภชัยลัทธิดม นักเขียนขายการ์ตูนหัวเราะ ซึ่งเสียชีวิตอย่างสงบในวัย หกสิบเอ็ด ปี เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา พร้อมระบุข้อความว่าใจหนึ่งก็เศร้าอะไรละพี่กูใจหนึ่งพอเห็นอันนี้แล้วก็ขำ ขอโทษด้วยเด้อพี่เด้อ ก็รักมากแหละ ใครแอบขำก็ทำบุญด้วยเนอะสำหรับกำหนดการสวดอภิธรรมจะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กรกฎาคม และฌาปนกิจในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ณ วัดคำนกเปล้า จังหวัดอุบลราชธานี ทางครอบครัวขอความร่วมมือ งดรับพวงหรีด และหากมีความประสงค์สามารถบริจาคเงินทำบุญได้ตาม คิว อาร์ Code ด้านล่าง โดยก่อนหน้านี้วันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกเจ็ด เพจมะเดี่ยวสีหลานยายปริก ได้มีการโพสต์ข้อความ ไอเดฟ พี่ต่อ พี่หมู พี่ต้อม อาวัต ไอโดด แล้วก็มาพี่ป้อม พร้อมพื้นหลังสีดำ ซึ่งหลังจากทั้งสองโพสต์นี้เผยแพร่ออกไปก็มีแฟนๆขายหัวเราะเข้ามาแสดงความอาลัยและเสียใจจำนวนมาก ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณมุมข่าวค่ะ